ครับผมวันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดินวงรีตัวใหม่นะครับของ360 Ongsa Fitness รุ่น MRE 0 10 นะครับตัวนี้ของ MERACH เหมือนกัน สามารถเชื่อมแอปได้ด้วยแต่สังเกตหน้าจอนะครับตัวนี้เน้นวางเป็นโทรศัพท์เอาไว้ดูข้อมูลหรือว่าดูหนังของเราเลยนะครับตัวนี้ใช้ถ่านในการเลี้ยงจอนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูด้านหลัง นี่ใส่แค่ถ่านอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่เราใส่ถ่านแล้วก็จะทำการเชื่อมกับแอป MERACH ผ่านโทรศัพท์มือถือเราแอป MERACH สามารถโหลดดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมมาลองใช้เครื่องตัวนี้ให้ดูว่าช่วงก้าวตัวนี้ช่วงก้าวมันอยู่ที่ 17 นิ้ว ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ตัวผมน้ำหนัก 97 นะครับก็แล้วก็สูง 177 คือดีครับไม่ได้รู้สึกว่าเดินแล้วแคบเท่าไหร่ เล่นได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้ปรับความหนืดได้ 16 ระดับนะครับเป็นแบบแมนนวล นี่ตรงนี้ ความหนืดจาก 1 ไป 2 จะไม่ได้รู้สึกตึงเหมือนพวกรุ่นเก่าๆเนาะตัวนี้เขาจะค่อยๆเพิ่มความหนืดเข้าไปให้สมมุติเราบิดไปเลยใน 16 มาเลยความหนืดมีมาเลยนะครับผม แล้วก็จุดเด่นตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือในกรณีลูกค้าต้องการประหยัดเนื้อที่บางทีเครื่องมันสูงไปนะครับ ตรงนี้สามารถคลายน็อตออกและพับคอเขาลงไปได้ตรงคอก็จะพับลงไปอยู่ตรงระหว่างตรงนี้นะครับ เคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกครับมีมือจับด้านหลัง ในกรณีเคลื่อนย้ายนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย วาง แล้วก็เรื่องของฐานการวางตัวเครื่องนะครับมีจุดปรับมาให้ทั้งหมด 6 จุดก็คือตัวลูกยางตรงนี้เป็นลูกยางกันรอยและปรับฐานเครื่องนะครับในกรณีบ้านลูกค้า พื้นที่อาจจะไม่ได้เท่ากันตัวนี้สามารถปรับให้เครื่องเขานิ่งได้